วัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชม dmax 2020 นะครับ เป็นรถ 4 ประตู ติดตั้งเครื่องเสียงเป็นชุดพลังเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน
หนาวนี้เจ้ามีผ้าห่มหรือยัง พี่ชายยังว่างหากน้องนางจะไม่รังเกียจ อกพี่นี้ยินดีให้เจ้ามาเบียด ได้กอดน้องเนื้อทองถือว่าเป็นเกียรติ โอ้แม่เนื้อละเอียด มาเบียดกับพี่เอาไหม หนาวนี้พี่กลัวเจ้าสั่นถึงสวง พี่แสนเป็นห่วงกลัวพุ่มพวงน้องจะเป็นไข้ อกพี่นี้ยินดีให้พึ่งพาได้ กอดแก่หนาวทั้งคืนก็ไม่เป็นไร ไม่คิดค่าใช้จ่าย ยกให้กอดฟรีฟรี อกพี่นั้นรับประกันว่ามีไออุ่น หากแม่คุณหนุนนอนแล้วจะสุขี กอดพี่ไว้สามวัยเจ้าจะฝันดี ผมเนื้อพี่นี้ ดีกว่าต้องทนหนาวลม หนาวนี้เจ้ามีผ้าห่มหรือยัง พี่ชายยังว่างรอน้องนางใช้เป็นผ้าห่ม อกพี่นี้ยินดียกให้เอวกลม กอดพี่แล้วแก้วตาน้องจะรื่นรม มีพี่แทนผ้าห่มสุขสมตลอดชาตินี้
โอเคนะครับ ก็เสร็จหนึ่งคันนะครับ วันนี้ซัดกันไปหลายคันมากเลย ทั้งสองสาขากาญจนบุรีและชลบุรีนะครับ คุณภาพหาซื้อเสียงคุณภาพต้องที่นี่นะครับ ตอนนี้ชุดโปรโมชั่น 12 นิ้วหลังเบาะนะครับ ดับเบสเป็นของแบรนด์ Exard ลำโพงเป็นของแบรนด์ Orion นะครับ เลือกใช้สินค้าเกรดดีนะครับ เลือกร้านติดตั้งที่มีคุณภาพ เลือกช่างที่ปรับจูนเก่งนะครับ มีประสบการณ์นะครับ ได้เสียงดีแน่นอนนะครับ3 choice นี้อย่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะครับแล้วท่านจะอาจที่ยังไม่ได้ฟังเสียงของสินค้าคุณภาพนะครับ เรียกว่าใช้ของดีและเสียของนั่นแหละนะครับ สนใจจับจองคิวกันได้เลยนะครับ ชุดนี้โปรโมชั่น 42,500 บาทนะครับ ใครตั้งงบอยู่ประมาณนี้ ชุดนี้เลยครับ เด็ดๆนะครับ จากราคาปกติ 55,000 บาทนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ